ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมดนัย มหิพันธ์เพื่อไทยอำนาจเจริญเขต2ครับท่านประธาน ผมขออภิปรายรายงานการปฏิรูปประเทศซึ่ง ก็มีผู้อภิปรายไปแล้วในเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาแต่ก็จะขอเพิ่มเติม ท่านประธานครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมคณะทำงานที่จัดทำเอกสารเป็นรูปเล่มสวยงามแน่นหนาถาวร เหมาะสมในการเป็นแผนปฏิรูปประเทศ และก็ยุทธศาสตร์ของประเทศ น่าจะเก็บไว้ในหอสมุดแห่งชาติทุกเล่มนะครับ ชื่นชมว่าพิมพ์ได้สวยงามแล้วก็พิมพ์จำนวน 3,000 เล่มฝากท่านว่าต่อไปให้ใส่ราคาพิมพ์ลงไปด้วยว่าราคาต่อเล่มเท่าไหร่ เราจะได้รู้ว่าท่านทำแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้งบประมาณในการจัดทำเท่าไหร่ ท่านประธานครับ การปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ พอพูดเรื่องการปฏิรูปการศึกษา ก็เห็นท่านเสนอกฎหมายเรื่องการปฏิรูป นั่นก็คือพรบการศึกษาแห่งชาติ แล้วก็เป็นการปฏิรูปที่ปฏิรูปเรื่องโครงสร้างการศึกษา ผมจำได้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีเคยปรารภว่าการปฏิรูปนั้นเราจะไม่ไปแตะต้องเรื่องโครงสร้าง เราจะพูดเฉพาะเรื่องการพัฒนาคุณภาพการศึกษา แต่แล้วก็ทุกอย่าง ไม่ได้เป็นไปตามที่ท่านพูดเลยครับท่านประธานครับพรบการศึกษาแห่งชาติใหม่เนี่ยไปยกเลิกพรบการศึกษาแห่งชาติปี 2542 และพรบการศึกษาอื่นๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลย แต่สิ่งที่ท่านไม่ยกเลิกก็คือคำสั่งคสช.ฉบับที่ 19/2560 ผมเรียนถามว่า ทำไมท่านไม่ยกเลิก ท่านกลัวอะไรหรือท่านมีเหตุผลอะไร ให้ท่านตอบท่านด้วยตอบผมด้วยนะครับ เพราะมันเป็นการปฏิรูปที่ ทำลายระบบ โดยสิ้นเชิง ท่านประธานครับ ท่านเสนอพรบการศึกษาแห่งชาติโดยอ้างว่ามันเป็นกฎหมายปฏิรูปแล้วก็เสนอเข้ารัฐสภาการประชุมรัฐสภา มันก็ผ่าน 100% ครับ ไม่มีไม่ผ่าน ผมอยากจะเรียนถามท่านผู้มาชี้แจงเพื่อฝากไปถึงท่านผู้เขียนกฎหมายหรือท่านจะตอบ ข้อหนึ่ง ท่านออกกฎหมายและท่านออกกฎหมายพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับนี้เนี่ยขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 77 หรือไม่ เพราะในรัฐธรรมนูญ เขียนไว้ว่ากฎหมายเดิม ถ้าไม่ดีท่านต้องมีเหตุผลว่าไม่ดีอย่างไร ไม่เหมาะสมตรงไหน หรือมีอุปสรรคอะไร ท่านจึงยกเลิกกฎหมายเดิมทั้งหมด ข้อ2ครับ ก่อนการตรากฎหมาย ท่านได้จัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยรอบด้านหรือไม่ ครูผู้ปกครองผู้บริหารบุคลากรอื่นๆรวมถึงประชาชน เขาจะต้องนำกฎหมายตัวนี้ไปใช้เนี่ยเขารับรู้มากน้อยเพียงใด และข้อ3ครับ ท่านนำความคิดเห็นของผู้เสนอแนะ ในการรับฟังความคิดเห็นมาประกอบการพิจารณาในทุกขั้นตอนการเขียนกฎหมายหรือไม่3ประเด็นครับท่านประธาน ถ้าท่านไม่ดำเนินการถือว่าท่านทำผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 77 ครับ ในพรบการศึกษาแห่งชาติครับท่านประธาน ที่นำเสนอนั้นเนี่ยไม่มีมาตราใดเลยว่าท่านจะต้องไปทำกฎหมายประกอบ แต่มีอยู่ในบทเฉพาะการมาตรา 101 บอกว่าให้กระทรวงไปทำกฎหมาย เขียนไว้แค่นั้นครับเป็นการทำกฎหมายแบบซ่อนเร้นซ่อนเงื่อน สงสัยว่าทำไมเป็นงั้นเพราะว่าคนเขียนก็คือคนเขียนรัฐธรรมนูญครับก็เลยรู้วิธีซ่อนเร้น ท่านประธานครับ ท่านเคยให้นโยบายเรื่อง การอาชีวศึกษา ว่าเป็นการศึกษาที่สำคัญที่สุดแต่ในพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับนี้ ไม่ได้พูดเรื่อง อาชีวะไว้ชัดเจนเลยครับ มีเห็นปรากฏเพียงหนึ่งมาตรา ไม่ทราบว่าท่านซ่อนไว้ตรงไหนผมหาไม่เจอ ที่สำคัญคือ ประเด็นใดที่ครูเรียกร้อง ครูเขาต้องการเขามายื่นหนังสือท่านก็แก้ไขให้เหมือนแก้ผ้าเอาหน้ารอดอย่างเรื่องใบประกอบวิชาชีพส่วนรายละเอียดอื่นไม่มีเลยครับท่านประธาน ผมไม่ทราบว่าท่านจะตอบคำถามครูเขาอย่างไร วันนี้เหมือนกับที่ท่านพิเชษพูดว่าครูทั้งประเทศ เขาพร้อมกันไปยื่นหนังสือคัดค้าน การออกกฎหมายฉบับนี้เพราะถือว่า เป็นการปฏิรูปโครงสร้างที่ยึดศูนย์อำนาจไว้ที่ส่วนกลางไม่ได้กระจายอำนาจไปที่ โรงเรียน เหมือนกับว่ากฎหมายฉบับนี้ถ้าท่านประธานคงจำได้ว่าเหมือนกับ พระราชบัญญัติการศึกษาตอนครูประชาบาลนั่นแหละครับสมัยครูประชาบาลเมื่อ40 ปีที่แล้ว ท่านประธานครับในพรบการศึกษาแห่งชาติได้กำหนดให้มีคณะกรรมการนโยบายการศึกษาแห่งชาติกับกรรมการนโยบายการศึกษาจังหวัด กรรมการทั้งสองส่วนนี่ไม่มีผู้มีส่วนได้เสีย ที่เขารู้เขาเข้าใจมาเกี่ยวข้องเลยทั้งครูทั้งผู้บริหารไม่มีเลยครับ มีแต่มาจากอุตสาหกรรมมาจากหอการค้ามาจากอะไรบ้างไม่รู้ วันนี้ท่านประธาน ถ้าไม่มีโควิดเข้ามาเป็นตัวขัดขวางเนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องเพื่อนครูหลายแสนคนจะมาเยี่ยมกระทรวงศึกษาครับ ท่านเตรียมที่จะตอบปัญหา และที่สำคัญครับ ถ้าท่านไม่ชัดเจน ในเรื่องของการแก้กฎหมายทั้งฉบับ ผมจะเสนอให้ครูเขาฟ้องศาลครับ เพราะท่านทำผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 77 ครับท่านประธานครับ ขอบคุณครับ